ฝนยังไม่มา พอฝนมาแล้ว โอ้โห พวกผมนี่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด
ว่าสิ
อันนี้เป็นสภาพ
กวาดบ่แล้วเนาะ เขาเจ้าว่ามันสิถึงวันที่ 10 พุ่นเด้ มันสิเข้า แต่ว่ามันสิเข้าไสแน่ แถบหนองคาย บึงกาฬ สกล
เป็นแนว เป็นแนว
เออ มันมาทางนี้แหละ แฮงขนาดเลยเนาะ มาป๊าด ต้นซุมนี้ทนเติบ <laughs> กับมันใกล้โขงนำเนาะ มันโล่ง
เรือจะ ว่าแต่ละลำ ขอราคาเปิดเบิด
ราคาเปิดแล้วสิ
ไปเบิ่ง
ยังวะ ถุงมือมันใส่กระเป๋า
อันนี้เป็นสภาพหลังจากพายุเข้าเมื่อคืนนี้เนาะ ตื่นเช้ามา คอน้องก็เป็นแนวนี้ ต้องขออภัยหลายๆ เด้อ คอเสียงเปลี่ยน เว้าก็ยาก ออกเสียงก็ยาก <coughs> อันนี้เป็นสภาพหลังพายุเข้าเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้น้องคิดว่าน้องก็จะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหั้นแหละ แต่ว่าไฟดับ และอีกอย่างนี้มันก็มืดเนาะ กล้องน้องนี่ก็บ่อำนวยความสะดวกเวลาที่ถ่ายในความมืด ตอนนี้เราออกมาสำรวจพร้อมกัน มาเบิ่งนำกันว่า <laughs> ตอนเช้าๆ นี่สิมีไผทันเก็บกวาดหน้าเฮือนยัง <laughs> ถ้ายังเราก็สิเห็นเนาะ ความพินาศ ฝนฟ้าพายุเข้า <coughs> เมื่อกี้นี้อ้ายนั้นละว่าแนวใดก็อยู่ท่าเรือ
หลังคาเรือเปิด หลังคาเรือเปิดหมดเลย
ย่างไปเบิ่งจักหน่อย
ไปถ่ายภาพ
เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งท่าเฮือ อ้ายเพิ่น อ้ายที่อยู่ที่พักเมื่อกี้นี้เพิ่นว่า ท่าเฮือนี่หลังคาเปิดหมดเลยว่าซั่นแหละ
เรือเขา เรือจะมีหลังคา
นะ อันนี้ก็หัก <laughs> ต้นคูน ทางนี้ก็ ป๊าด ทำความสะอาดแต่เช้าเลยนี่ ใบไม้แหละเนาะ เพิ่นปลูกแต่ต้นไม้ ใบไม้คือสิหล่นหลาย นั่นน่ะ ป๊าด ทางนี้ก็ง่าไม้ ไปบ่ได้ ต้องมาทางใหญ่ อันนี้เป็นรถที่จอดลงท่าเฮือเพื่อข้ามไปฝั่งไทย 8 โมงครึ่งพู้นแหละ สิได้ข้ามท่าเฮือปากซันบึงกาฬ นี่ เฮาก็สิย่างเข้ามาแต่เช้า ตอนนี้เวลา 7 โมง ก็คือปกติดีเนาะ อ้าว หลังคาตัวนั้นเนาะเปิด <laughs> นะ หลังคาเฮือลำนั้นอยู่ทางนอก นอกสุดๆ เลย เปิดออกเบิด ยังแต่อันเหล็ก <laughs> ยังแต่เหล็กยึด <laughs> ป๊าด ท่าเฮือ ท่าเฮือปากซันบึงกาฬ <laughs> พู้นนะ <coughs> ที่เฮาเห็นก็คือแจสุดพู้นเนาะ ก็เห็นพังแต่ลำเดียว มาเบิ่งสามลำนี้ อันนี้ลำแรกนี่ก็พัง สังกะสีปืดไปเป็นแผ่นเลย <laughs> เห็นบ่ครึ่งกลาง ปืดไปเป็นแผ่นเลยสังกะสี แล้วก็ลำที่สองนี่ก็ปืดทางหน้าไปอีก <laughs> ลำที่สามนี่ก็ยังบ่เห็นความเสียหายเทื่อเนาะ นะ อันนี้เฮือ เจ้าของเฮือก็ต้องมาเบิ่ง โอ้โห เหล็กกะจนงอ เหล็กให้คนนั่ง ป๊าด เหล็กนั่งเลยค่ะ งอหมด เบิ่ง อันนี้ก็คือคนที่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ มาเบิ่งความเสียหายของทรัพย์สิน <laughs> เรือลำนี้เราบ่เป็นหยังเนาะ เรือหาปลา <laughs> ลำนี้จมแล้ว โอ้โห มาเบิ่งลำนี้ ลำนี้เขาเจ้ากำลังปั๊มน้ำออกจากเรือ <laughs> นะ เบิ่งลำนี้ กำลังปั๊มน้ำออกอยู่นี่ จืดๆๆ สังกะสีเปิดแผ่นหนึ่งทุกคน พู้นนะ <laughs> เปิดสองแผ่นมาจาก <laughs> โอ้โห เพิ่นต่อสายไฟลงมาสูบน้ำเนาะ นี่สายไฟ เช้าๆ แนวนี้ก็ยังมีคนแบบขนเครื่องลงมาเนาะ เพิ่นมาเป็นอันนั้นอยู่นี่ เพิ่นเก็บตีเฮือ เริ่มประจำการ เช้าวันเสาร์ มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะ อันนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเรือที่เอาคนข้ามไปฝั่งบึงกาฬ ได้รับผลกระทบจากพายุเมื่อคืนนี้เนาะ เรือลำนั้นแหละน่าจะ <laughs> ได้รับผลกระทบหลายที่สุด หลายกว่าหมู่ เรือลำอื่นก็ยังว่าบ่แฮงปานนั้นหั้นนะ เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งว่าสามารถเก็บภาพบรรยากาศได้บ่
ไปเรือทราย
เรือทราย
เรือทรายมันหายไปลำสองลำมันเจอแล้วลำหนึ่งเหลืออีกลำหนึ่ง
โอ้โหเพิ่นว่ามีเรือหายไปสองลำเพิ่นว่าเรือทรายว่าซั่นโอ้ทางนี้ เรือทางนี้ มันไกลเนาะลงไปก็ไม่ได้ ถ่ายใกล้ๆไม่ได้เลย นี่ อันนี้เป็นเพิ่นเฝ้ารถบรรทุกของเตรียมข้ามฝั่ง โอ้ทางนี้ก็ เดินเรียบเลาะไป
นี่นึกว่าจะเอารถลงไปแล้วเมื่อคืนนะ
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเสียงก็ไม่ค่อยจะชัดเนาะ อาการรุนแรงกว่าเมื่อวานนี้อีกเนี่ยมาเบิ่งอันนี้ก็ลำใหญ่ป้าดต้นไม้อันนี้เป็นเรือแต่บ่ได้รับผลกระทบหยังเนาะทางนี้ งาสีลำนี้จอดดีดีเคียงข้างกันอิงติ้งบ่มีลำใดเพพังเลย
มองลงไป แต่ที่จังหวัดแพร่เรียบร้อยเหมือนกันแบบเนี้ย จังหวัดแพร่ประเทศไทยพวกผมอ่ะลาบเป็นหน้ากองเลยในตลาดผมว่าน้องสึนามิแหละ
คลื่นมัน
ผมเห็นเมื่อคืนนะผมว่าผมจะไม่
คลื่นมันใหญ่
มาเป็นคลื่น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 
อยู่แล้ว น้ำมันเป็นคลื่นเลยเมื่อคืนน่ะผมนึกว่าพญานาคเล่นน้ำตอนแรกผมว่าผมจะไม่อยู่แล้วล่ะ จะปิดรถหนีแล้ว
มันมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ฮะ ผมไม่อยู่อ่ะชั่วโมงนึงอ่ะเพราะแถวนี้ไฟก็ดับหมดเลย
ก็ประมาณน่ะ ไม่ที่หนักๆน่าจะประมาณชั่วโมง
ใช่นั่งๆก็ชั่วโมง อันนี้มาในฝนยังไม่มานะ
ครับ
ตอนฝนมานี่ยิ่งโอ้โห
ลมมาก่อน
ตอนที่ลมมานี่ ฝนยังไม่มา พอฝนมาแล้ว โอ้โห พวกผมนี่ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด
ไอ้เจ้านี่โดดเหยียบเบรกผมว่าเฮ้ย
<laughs>
อะไรของมึงวะ
คันแรกเหยียบเบรก
มึงจะถอยไง
ผมเห็นอยู่สตาร์ทเครื่องเหยียบเบรก
ขึ้นแพขนานยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้กี่คัน
ก็อยู่ที่แพใหญ่หรือแพเล็ก
แพใหญ่
เปล่านี่มันได้เกือบ10ใช่ไหมแต่ตอนมา 8 เนาะ
แปดแปดเก้าแปดเก้าพันอยู่
ตอนมาหนัก8 คัน
ครับ
8 คันเมื่อวานเรา8ใช่ไหมแล้วมีพ่วงอีกหนึ่ง เป็น9เมื่อวานนี้
เก้าคัน
มาแบบเราบรรทุกของมาเต็มเลยใช่ไหมแบบหนักเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตอนกลับมันก็จะ
กลับมันก็เบาแต่ว่าขามาหนักหนักเขาจะเอา8
ครับ
คัน9 คันนี่แหละแต่ตอนเปล่านี่น่าเขาจะอัดได้เท่าไหร่ก็ เต็มแพเขาเนาะ
แต่เมื่อคืน
เพราะมันเบา
ยอมรับเลยว่าโอ้โห คลื่นอย่างกับทะเลแบบ
อู้แต่ถ้ามาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ผมไม่เอานะ
อย่างกับทะเลแบบแรงๆอ่ะ มองไป
ตามหาตั้งแต่เช้า
เช้าแต่เมื่อคืนน่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะเขาเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้แล้วไอ้นั่นมันมาส่องไฟฉายเฮ้ยเรือหายไปลำนึง
แต่นั้นเขาก็เรือแพเขาก็หาย
สองลำ
ทรายเขาหายเรือทรายหาย เขาก็ตามหาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
น้ำไหลแรงเลย
เพราะว่ามันแรงเมื่อคืนลมแรง
น้ำนี่ก็ไหลแรงด้วย
นู่นละ ข้างล่างนู่นละ
ผมว่าถ้ารถอยู่ในแพนี่ลงหมดอะ ลงเลยลงข้างล่างหมด
แต่เขาว่ามันจะไปค้างอยู่ตรงไหนนะ ว่ามันจะอยู่แถวนั้น
ถ่ายได้
เมื่อกี้นี้ไปเมื่อกี้นี้ไปถามเขาได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
เอาไม่ได้ถ่ายบ่
ไม่
ถาม ถามใครหมายถึงว่าถาม
ใครทางนู้นถามหนุ่มไทย
ไม่ครับ ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเรือหายไปสองลำเป็นเรือทรายค้นเจอลำหนึ่งแล้ว
เรือดูดทรายบ่ เรือทรายนี่
แต่เขาบอกว่าเรือทรายเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรือดูดทรายหรือเรือขนทราย หายไปสองลำหายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเขาก็มาหาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะเจอลำหนึ่งแล้วเลยอีกลำหนึ่ง
เอาเป็นว่า
แล้วเขาก็บอกว่าคนที่ขับรถบรรทุกน่ะเขามาจอดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ พายุมันมาเขาคิดในใจว่าจะทิ้งรถดีไหมเขาก็ทั้งเหยียบเบรกเหยียบอะไรไว้เพราะว่ารถมันส่ายไงเพราะเขาจอดอยู่ริมโขงรอลง รอกลับฝั่งไทยไงรอขึ้นแพขนานยนต์แล้วก็ มันมามันตีรถบุบบุบบุบแบบรถมันส่าย ส่ายมากแล้ว ก็ทางลงแพใช่ไหมมันจะเป็นแบบเนินๆเขากลัวเอารถไม่อยู่ แต่ตรงนี้ตรงที่เขาจอดมันก็ไม่ได้เนินนะมันก็เป็นทางเรียบนี่แหละ
ใช่ แต่มันสูง
แต่ลม
มันไม่มีอะไรกั้น
มันสูง ใช่ มันอยู่ขอบแม่น้ำโขงแล้วเขาว่า น้ำโขงเนี่ย น้ำมันขึ้นมาเขาบอกว่าน้องๆสึนามิเลยนะมันเป็นแบบคลื่นขึ้นมาสูงจนเขาคิดว่าพญานาคเล่นน้ำหรือเปล่าอันนี้เขาพูดติดตลกแต่น้ำมันขึ้นสูงมากกลางคืนมันยังเห็นมันจะมีแสง ขาวๆสะท้อนคลื่นน้ำขึ้นมา เขาบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้ไม่เอาอยู่ น่ากลัว
สำหรับคลิปนี้ ถ้าว่ามี แบบมีที่ไหนที่แบบ มันได้รับผลกระทบเยอะๆ เดี๋ยวน้องก็จะถ่าย เก็บไว้เป็นภาพให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องเดินกลับที่พักแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้น้องก็เก็บภาพบรรยากาศหลังพายุเข้าเมื่อคืนนี้ที่ฝั่งสปป.ลาวอยู่ปากซัน ก็ จบเพียงแค่นี้แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ